แม่ม่ายอายุ 50 ไม่คิดว่าจะเจอรักแท้อีกครั้ง โอ๋ ภัคจีรา เผยสาเหตุแท้จริงซุ่มคบหนุ่มตี๋ข้างกาย ยอมพูดสถานะแล้ว หลังโดนจับตามอง เรียกได้ว่าช่วงนี้พิธีกรสาว โอ๋ ภัคจีรา โดนจับตาไม่โสดแล้ว หลังมีภาพคู่ปริศนาหนุ่มตี๋ข้างกาย อีกทั้งในรายการดังได้ทำนายว่าจะได้แต่งงานใหม่กับหนุ่มรุ่นน้องอีกด้วย แต่ก็ยังไม่ยอมเฉลยสถานะหนุ่มคนสนิทสักที ล่าสุด โอ๋ ภัคจีรา ยอมพูดแล้วสัมพันธ์หนุ่มตี๋คนสนิท หลังโดนจับตามองมานาน โดยโอ๋ ภัคจีราได้เปิดใจผ่านทางรายการครอบครัวบันเทิงว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่จริง โดยโอ๋ ภัคจีรากล่าวว่าคนที่เป็นข่าวกำลังคุยกันอยู่ คุยมาสักพักแล้ว รู้จักกันมานานแล้ว เอาจริงๆไม่อยากพูดเพราะอายุเราก็ไม่ใช่น้อยๆ อย่างที่ทุกคนทราบ เราเคยมีครอบครัวมีลูก อีกไม่กี่ปีก็ 50 แล้ว กลัวพูดไปคนจะหมั่นไส้ แต่ช่วงหลังคนนี้เขาก็โอเคด้วย เขาลงรูป เขาให้เกียรติเรา เราก็รู้สึกว่าพูดได้ แต่ไม่ได้อยากให้คนหมั่นไส้นะ ก่อนหน้านี้ที่ครอบครัวมีปัญหาไม่เคยคิดว่าจะต้องคบเด็กหรืออะไร แต่พอมาเจอได้คุยกันก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนดี พอเห็นคอมเมนต์ที่คนเข้ามายกให้เป็นไอดอล มีแฟนเด็กก็เป็นกำลังใจดีๆอีกอย่าง ส่วนสถานะก็เรียกแฟนได้แล้วเต็มปาก